น่าจะต้องไปตรงอื่นนะคะไปดูเขาออกกำลังกาย
ตัดละสองร้อย
ปิดปิถุเอามา
พี่ปิ๊วมาช่วยอยู่กันเดี๋ยว
นั่นรถน่ะเมียนหน้ามาท่านนั่นน่ะ
หันพี่พิวฮัลโหล พี่ปิวสวัสดีค่ะ
กดปานแกมไมค์กัน หันหาแหล่งกำเนิดเสียงหนึ่ง
หนึ่งกำเนิดเสียง
เนี่ยมันจะมันจะหลำตอนที่เมาส์มอยไปเรื่อยๆแล้วมันเมื่อยแล้วพอเปลี่ยนมือแหละ
อ๋อขึ้นสูงครับ
งูพอมันหักนะพอมันหักนะ
ขึ้นหนึ่งขั้นเลยครับขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า สองขั้นไปเลยจ้าปีนี้นะจ๊ะเออ
ไปถึงช้างให้คน
เอ๊ะดูมาหันหน้ามามองนะ น้ำพูเรื่องนะ เริ่มแล้วใช่ก่อน
เริ่มเลย
เจ้า มาแล้วพี่ปิวสุดหล่อน่าจะมาช่วยตรงนี้หรือเปล่า น่าจะไม่มีคนเข้ามา
ไม่ใช่ปลิว
แบบงงๆ
ไม่ใช่ปลิว
<laughs> ยิ้มหวานมาเลยค่ะพ่อคุณเอ๋ย
หน้าเด็กขนาดนั้นหน้าเด็กขนาดนั้น
เออหน้าเด็กมากแกอายุเลยเนี่ย
แกก็เขา
อายุ
ปีสองปี
แต่ประสบการณ์
ฮะจริงเหรอ
เกิดสองแปดก็ฮะ
เอาเท่าพี่จุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยนี่ครับพี่
พี่จี้สองเจ็ด
เอ้ยพี่จุ้ยสองเจ็ดนี่หว่า พี่จุ้ยสองเจ็ดพี่จุ้ยปีชวด
เอาแม่เอามากัน พี่วีหล่น
พี่วิ่งไปบนก่อนเออมันต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซ่
ไม่ใช่สามกะละ
เสสังเหรอเสสังลาครัวเหรอ
อันนี้ศาลเจ้าอะไรอย่างก็ดีว่า
เออ เวลาฉันบอกให้แม่แม่บนบานก็จะบอกให้บนตรงนี้แหละอธิษฐานเอาเด้อแม่เด้อ
คนดูหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน
อ๋อสวัสดีทุกท่านนะคะอรุณสวัสดิ์นะคะวันนี้เรามาเช้าแบบสับแบบใหม่นะคะ เราอยู่กันที่บริเวณคอกน้องบารันและเดี๋ยวแอดกับแอดอ่าพี่ก่อนะคะพี่เดียแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปลิวด้วยนะคะแล้วก็แก่ชานะคะ
เป็นประเพณีนะครับวิ่งหนีช้าง
<laughs> วันนี้นะคะเราจะมาดูน้องบารันกับแม่ใบตองเขาจะเดินออกกำลังกายนะด้านนอกคอกนะก็จะเห็นกันว่าเขาทำอย่างไรเวลาเอาช้างกับแม่เดินนะคะ
งานนักแสดงบังกันทำไมอ่ะ
<laughs>
นักแสดงอย่าบังกันนะ
เออ เขาบอกว่าเพิ่งเดินเมื่อวานวันแรกวันนี้วันที่สองนะคะเรามาดูกันนะคะแม่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้หนูบารันด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยตอนนี้พี่บีกำลังเล่นของอยู่นะคะ <laughs> บนบานศาลกล่าวนะคะต่างๆถวายคงถวายของนะคะ
ลูกกับไหม
โอ้พี่นุกก็มานะทุกคน พี่ควานก็จะมาช่วยกันนะคะ เวลาที่จะเอาช้างออกจากคอกแบบนี้เนาะต้องอาศัยแรงกำลังจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ ในการช่วยนะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังอธิษฐานอยู่เนาะ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมานะแม่ศาลบริเวณด้านข้างคอกของน้องบาลันด้านหลังด้านหลังคอกน้องบาลันนะคะ อ่าที่เราได้เคยอธิษฐานกันนะแม่ อ่าพี่วีทำหน้าที่เป็นผู้แทนในการบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะคะใครกำลังเดินทางอยู่ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามชีวิตของช้างน้อยบารันนะคะน้องบารันของเราอายุขวบกว่าๆนะแม่นะคะ น้องเต็มหนึ่งขวบไปเมื่อเดือนสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้มาครบแล้วแม่พระเอกของเรานะคะพี่ปลิวพี่นุกนะคะมาช่วยด้วยแล้วก็
นักแสดงหันหน้าให้กล้องหน่อย
แก่ชาแก่คม <laughs> นักแสดงหันหน้าให้กล้องหน่อยค่ะ
นักแสดงคะ
นักแสดงหันหน้าให้กล้องหน่อยค่ะนักแสดง
ไปจะไปแบ่งก้น
กำลังจดจ่อกับเอ่อ แม่กับน้องนะคะ อ่า เอายังพร้อมยัง อ้าวเวลาที่เราจะเอาช้างน้อยกับคุณแม่ออกจากคอกนะทุกคนเราต้องมีการใส่อุปกรณ์ให้อ่าแน่นหนาในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าช้างเล็กเนี่ยเขามีโอกาสที่จะตกใจกับรถกับคนกับสิ่งแปลกปลอมต่างๆเนาะเพราะว่าเขายังไม่คุ้นชินนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นการใส่อุปกรณ์อย่างนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของน้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะเดินอยู่หน้าคอกของน้องเป็นถนนนะทุกคนอ่าอย่างที่เราเคยให้ดูกันไปแล้วนะคะเป็นถนนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะ ยังค่ะ อะไรนะ จริงเหรอ
โอเคโทรเลยตอนนี้เลย
หรอ เออ
ขอโทษนะ มองไปมาหับละ
ไม่รับ มันเช้ามากไง
อ๋อคนนั้นคนนั้นนะ
อ๋ออ๋อเส้นการปลดปานปลดปานมุดออกมา ปลดปานมุดออกมา
อ๋อไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะแต่ว่าเมื่อวานเอ่อก็ได้คุยกับกับพี่ปานอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ถามว่าแบบ แบบเป็นยังไงบ้างเขาบอกเขาง่วงเลยเขาเดินปกติเลยน้องโต ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันเช้าเพราะว่ามันเช้าก็เลยไม่มีใครมาไลฟ์แต่ว่าวันนี้พอดีนัดกันมาแล้วค่ะแล้วตอนนี้ตอนนี้ไลฟ์อยู่แล้วก็แต่ผมจะบอกว่าบอกหมอหรือยังหนูก็เลยตกใจว่าอ้าวต้องบอกด้วยเหรออะไรอย่างนี้ก็เลยรีบโทรหาคุณหมอก่อน เดินเดินแล้วค่ะตอนนี้ เดินเดินแล้ว อ๋อให้หนูโทรโทรหาคุณหมอโบใช่ไหม ได้ได้ได้ ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ น่าจะต้องไปตรงอื่นค่ะไปดูออกกำลังกาย โอ้
เอฟ ซี หนำใจหรือยัง เตรียมมุกไหม
<laughs> เอามาไปหาพี่ทูกันค่ะทุกคนนะคะ เราเข้าไปดูก่อนว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างแม่แม่สวัสดีทุกคนเลยนะคะไปแม่เราไปส่องผู้ชายกันดีกว่านะคะปล่อยให้เด็กน้อยอยู่ตามธรรมชาติของเขานะคะ อ่า ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนนะฉันจะไปดูคอมเมนต์นะคะ เมื่อกี้ฝากแอดกระต่ายถือกล้องไว้นะแม่ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปส่องพี่ทูกันนะคะ โอ้ทางเดินก็คือ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเราอยู่กันที่
เอากำลังกี่โมงเหรอ
ช้างออกกำลังน่าจะประมาณแปดโมงกว่าๆค่ะเดี๋ยวตอนนี้เขาน่าจะไปรับช้างบนหลักกันแล้วก็พาลงมาข้างล่าง ก็ให้แม่ส่องผู้ชายไปก่อน ผู้ชายจะหันไปทางไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> เหมือนจะหันตูดให้เรานะคะ แม่วันนี้แอบมาก่อนนิดนึงนะ
ตอนนี้บาลันก็พักอยู่ตรงนั้นแป๊บ
อ่าตอนนี้ก็ให้น้องบาลันกับแม่เขาได้พักแล้วก็ตั้งสติในการ <laughs> อยู่ด้านนอกคอกเดินกันก่อนนะคะ เอฟเสื้อกันอีกแล้วเหรอแม่ขอบพระคุณสำหรับดวงดาวเก้าสิบเก้าดวงนะคะ แม่เห็นแก้มพี่ทูกันไหมนะคะแก้มปัดสีส้มมาอย่างสวยเลยนะแม่ เจ็ดโมงคนดูเป็นพันงงมากนะคะ
เอฟเสื้อ
เอฟเสื้อเหรอคะแม่สวัสดีค่ะ <laughs> เอฟเสื้อใช่ไหมคะ แม่แม่ เอฟ เสื้อนะคะดาวหนึ่งพันดวงนะคะจากคุณกนกวรรณนะคะ เอาวันนี้เป็นวันพื้นเมียงนะคะทุกคนเราก็จะต้องแต่งตัวพื้นเมียงกันหน่อยนะคะวันนี้แอดกระต่ายใส่เสื้อลายดอกสดใสมากเวอร์นะคะ แม่จุ๋มสวัสดีค่ะขอบพระคุณสำหรับดวงดาวห้าร้อยดวงจากคุณนัดเล็กด้วยนะคะแล้วก็ดวงดาวยี่สิบดวงจากแม่จุ๋มนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะหลับเพิ่งตื่นยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ <laughs> อ๋อคุณเพชรพลอยนะคะ ปอป้าต้องแต่งหน้าก่อนเพราะว่าจะมาในบรรยากาศฮาโลวีนไม่ได้นะแม่นะคะเราต้องมาแบบมาแบบสวยนิดนึงนะคะ เนี่ยบอกว่าจะงงบ่อยเอาคุณครูแซวนะบอกจะงงบ่อยๆไม่ได้นะคะไปกินปลาทูค่ะเนี่ยหนูรอปลาทูแม่กองอยู่อ่ะคุณครูนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เราอยู่กับพี่พี่ทุนะคะพลายศักดิ์สุรินทร์นั่นเองนะคะท่านทูตสุดหล่อของเรานะคะ กับแอดปอปอและแอดกระตุยนะคะ เมื่อเช้าเราพาน้องบาลันไปเดินออกกำลังกายนะคะอ่าด้านนอกคอกเนาะซึ่งจะให้น้องได้ฝึกเดินด้านนอกนะคะออกกำลังกายร่วมกับแม่ใบตองนะคะ โดยมีพี่ควานควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เสียงดีเลยเหรอคะ แอดโปรมาทำงานตอนตีสี่ไหมคะ <laughs> แม่วันนี้ก็คือซิ่งรถมาจากในเมืองประมาณหกโมงนะคะ ยังไม่ทันส่งลูกไปโรงเรียนเลยใช่ไหมแม่งงมากใช่ไหมคะมามาเร็วมาไวมากเวอร์นะคะ เราต้องทำงานให้คุ้มเงินเดือนนะแม่เงินเดือนเราเดือนละแสนห้านะคะ ให้แอดปอปอกับแอดกระต่ายดวงดาวห้าสิบดวงขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ เราจะมองหน้ากันไปก่อนนะแม่เดี๋ยวจากจุดนี้อาจจะต้องไปที่ น้องช้างแต่ละกลุ่มออกกำลังกายกันนะคะเพราะว่าเราไม่อยากกวนแม่ใบตองกับน้องบารันนะคะเพราะว่าเขาอาจจะต้องพี่ควานก็ต้องใช้สมาธิในการดูแลนอกจากดูแลแม่ช้างกับลูกช้างที่เดินออกไปข้างนอกแล้วนะคะยังต้องมาดูแลความปลอดภัยให้แอดมินกันอีกนะคะเดี๋ยวเขาจะ เอ่อมีความสับสนวุ่นวายวาวุ่นนะแม่นะเราต้องไม่เป็นภาระผู้ชายของเรานะคะเราจะไปดูจุดอื่นๆกันบ้างนะคะตอนเช้าเราทำอะไรบ้างหลังจากที่พี่ควานไปรับน้องช้างจากหลักมัดด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะแม่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องไปเลยก็ได้นะจริงๆแล้ว
เดินเลยแม่งวะ
แล้วเขาจะจะจะได้อ่ะเขาจะเว้นกะเขาจะจะจะ
เดินกะ
เดินเนาะโอเคดูบรรยากาศยามเช้านะแม่เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ เจ็ดโมงครึ่งอยู่เลยอ่ะเขาน่าจะยังไม่ได้รับช้างกันมาแม่เห็นคุณยายคุณป้าอ่ะคุณป้าไหมคุณป้าเป็นช้างป่วยนะคะ อยู่ข้างๆกับคอกน้องบารันเลยใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็มาให้กำลังใจคุณป้ากันได้คุณป้าจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บขานะคะอ่า แล้วก็ตอนนี้ยืนได้แล้วจากตอนแรกยืนไม่ได้เลยนะแม่ต้องใช้การพยุงนะคุณป้าก็จะเอาอกอะพิงกับ ท่อนไม้ด้านหน้าแล้วก็มีแผลหลายจุดเพราะว่าในช่วงที่เขาเจ็บขาเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยนอนแล้วก็มีการ ดิ้นนะดุกดิกดุกดิกเพราะว่าลุกไม่ได้นะคะอ่าก็จะมีแผลบริเวณซีกซีกขวานะคะค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็แผลที่หน้าอกเกิดจากการกดทับเวลาที่เขายืนไม่ได้และใช้อกในการพิงท่อนไม้นะคะอ่าก็คุณหมอก็ทำการรักษาเรื่อยๆเนาะในการให้ยาให้สารน้ำต่างๆรวมถึงการทำแผลนะคะเพื่อให้เขาไม่ไม่ไม่ติดเชื้อเนาะอ่า ให้แผลสะอาดอยู่เสมอนะคะ